สวัสดีครับร้านซ่อมดีนะครับ มื้อนี้นะครับมา ตรวจเช็คซ่อมนะครับนี่พัดลมฮาตารินะครับ สภาพยังใหม่ๆอยู่นะครับ สภาพ ใหม่ๆสวยๆอยู่นะครับ แต่ว่าเสียบแล้วบ่ติดนะครับ นี่นะครับ จะเกิดจากหยังนะครับ เดี๋ยว เรามาลองตรวจเช็คเบิ่งนะครับ นี่บ่น่าจะ เป็นอาการหนักนะครับ เพราะว่ามันสภาพยังดีๆนะครับยังใหม่ๆอยู่นะครับ เอานะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมก็จะถอด พวกฝาครอบ ออกก่อนนะครับเอานะครับ หลังจากที่ เราถอดพวก ฝาครอบนะครับ ต่างๆใบพัดออกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวที่นี่เรา จะมาถอดเบิ่ง ด้านในนะครับ ตรงที่สายไฟนะครับนี่สายไฟเข้าไปในหัวเข้าไปในมอเตอร์นะครับ มาตรวจเช็คว่ามัน มีปัญหา จุดใดนะครับ เดี๋ยวถอดน็อตออกก่อนนะครับ หลังจากที่ เราถอดพวกฝาครอบนะครับนี่พวกฝาครอบต่างๆนะครับใบพัดออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถอด ชุด ฝาครอบของมอเตอร์นะครับ ออกมานะครับเราก็มาสำรวจเบิ่งนะครับ ว่า มันเกิดจากสาเหตุหยังนะครับ มันฟิวส์ขาด หรือหยังนะครับ เบื้องต้นเราก็มาสังเกตก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็มาพ้อแล้วนะครับ สาเหตุนะครับ ที่ทำให้ พัดลมไม่ติดนะครับ นี่นะครับ สายสีขาวนี่มันหลุดออกนะครับ บ่ทันได้รู้นะครับ ว่าหลุดออกมาจากตำแหน่งใดนะครับ นี่นะครับ เอานะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียง ให้ฟังนะครับว่า สายสีใดนะครับ มันอยู่ตำแหน่งใดนะครับ อันนี้สำหรับ พัดลมฮาตารินะครับ ก่อนอื่นนะครับนี่ ก่อนอื่นนี่ สายสีขาวนี่นะครับ มันจะเป็นสายไฟนะครับนี่ จะเป็นสายไฟนะครับ ซึ่งสายไฟนะครับ จะมาเข้า ตรงฟิวส์นะครับนี่ ก็คือนี่นะครับนี่ สายไฟนี่จะมาเข้าขาฟิวส์ ขานี่นะครับ มาเข้าขานี่นะครับ ซึ่งฟิวส์นะครับเนี่ย ก็จะมา ต่อออกมานะครับนี่ต่อออกมา มาสายนี่นะครับ ต่อออกมาสายนี่นะครับ สายนี่จะเป็นสายที่ ต่อกับ แคปนะครับ หรือ capacitor นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ อีกสายหนึ่งนะครับนี่สายนี้ก็ ต่อกับ capacitor อีกขั้วหนึ่งนะครับ ถัดไปนะครับนี่สีดำเริ่มจากสีดำนะครับ ก็เป็นเกียร์หนึ่งนะครับ ถัดไปก็จะเป็นสีออกน้ำตาลนะครับนี่สีน้ำตาลนี่จะเป็นเกียร์2นะครับ แล้วก็สีแดง จะเป็นเกียร์3นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนมากจะคือกันเบิดนะครับของวงจรของฮาตารินะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับนี่เราเห็นสาเหตุแล้วนะครับนี่สาเหตุก็คือ สายสีขาวนะครับ หรือว่าสายไฟนะครับนี่สายไฟนี่ มันหลุดออกมานะครับเราก็ทำการบัดกรีเข้า ขั้วนี่นะครับนี่ นี่นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบัดกรีก่อนนะครับ แล้วก็ มาทดสอบนะครับว่ามันจะ ใส่ได้บ่นะครับ นะครับ หลังจากที่ทำการบัดกรีนะครับนี่บัดกรี เส้นสีขาวนะครับนี่ เส้นสีขาวเข้ากับขาฟิวส์เรียบร้อยนะครับ ที่นี่เรามาลองวัด เบิ่งนะครับ เดี๋ยววัดฟิวส์เบิ่งก่อนนะครับนี่ ว่ามันขาดบ่นะครับ นี่นะครับ มีเสียงดังนะครับ แสดงว่า บ่ขาดนะครับ แล้วก็มาวัด สายไฟนะครับนี่สายไฟสีขาวนี่นะครับ กับเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งก็คือสีดำ ได้600โอห์มนะครับ สีน้ำตาลเกียร์2ได้500โอห์มนะครับ สีแดง เกียร์3ได้400โอห์มนะครับ แสดงว่า ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ เพราะว่า เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งค่าความต้านทานจะหลายกว่าหมู่นะครับ600นะครับ เกียร์2ก็จะลดลงนะครับ เหลือ500เกียร์3ก็400นะครับ ความต้านทานก็จะน้อยสุดนะครับเฮ็ดให้พัดลมนี่มัน หมุนเร็วขึ้นนะครับ หมุนเร็วกว่าหมู่นะครับ เกียร์3เอานะครับ ก็เดี๋ยว จะประกอบนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก ลองใส่ให้เบิ่งนะครับ ว่ามันจะ ใส่ได้อีหลีบ่นะครับ หลังจากที่ นี่นะครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับ ที่นี่ เดี๋ยวเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็มาลองเบิ่งนะครับ ว่ามันจะ ทำงานได้บ่นะครับ นี่นะครับ ทำงานได้ปกตินะครับ เกียร์2เกียร์3นะครับ นี่นะครับ เคสนี้นะครับ เคสนี้ก็สาเหตุนะครับ เกิดจาก สายไฟนะครับ สายไฟสีขาวนะครับ ที่เป็นเส้นสีขาวนะครับ มันหลุดนะครับ เราก็ทำการบัดกรีเข้า ตำแหน่ง เดิมนะครับ ของมันนะครับ เนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะครับนี่ ก็ตามที่ผมวิเคราะห์ แต่เบื้องต้นนะครับ ว่าสภาพพัดลมมันยังใหม่ๆนะครับ มันบ่น่าจะเป็น อิหยังหลายนะครับนี่น่าจะเป็น แต่ว่า เราก็ต้องถอดเบิ่งนะครับ ถอดตรวจสอบเบิ่งนะครับ เพราะว่ามันก็ พัดลมนะครับก็ ที่มันชำรุดมันก็สามารถเป็นไป ได้หลายอย่างนะครับ สาเหตุมันก็ อาจจะเกิดจากหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งเราก็ต้อง ถอดตรวจสอบเบิ่ง ก็จั่งจะรู้สาเหตุที่แท้จริงของมันนะครับ สำหรับเคสนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ให้กับช่าง มือใหม่นะครับ หรือว่าผู้ที่สนใจเข้ามาติดตามรับชม ได้เป็น แนวทางในการ ตรวจเช็คซ่อมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
Oh, Sunday. Oh, oh, oh.